อ่ะ
อันมืออันนี้ขึ้นอันขึ้นเอ้ยเยี่ยมนั่นล่ะ
เจ็บบ่เจ็บบ่
เออ เชื่อทานหมอได้เอาเอา
หมอนแปรโพดบ่
หมอมันแปลเพิ่น
อ๋อจะว่าหมดครบผู้น้อยนี่อีกจักอันนี้
เอาเด้อบัด
คุณผู้ใหญ่บุญเกิ้งลูกเจ้าให้ได้นี่
อ่า เฮ้ยไอ้บ่
ป้าว่า
ป้า
ยาทาตาก็
ไปขึ้น
บ่ได้เมา
ตื่นเช้า
หือ
เราไปเวียกแล้ว
สบายดีพี่น้องเอ้ยมาเลยกระทันหันเลย
กำลังคิดกลุ้มใจอยู่เนาะ
อ่า
ว่าสิเฮ็ดแนวใดพาไปหาหมอ
ว่าสิไปตามแนวใดวะ
เกิ้ง
หัวชีบล้านขึ้นไปตื่นเนาะนี่
เอิ้นบ่
เอาบ่จ้อยผู้ใหญ่บุญเกิ้ง
โอ้ยกำลังสิไปตามเจ้าอยู่
คิดว่าจะไปตาม
ย่างตรงๆดูฮะย่างซื่อๆแน่ย่างน่ะ
สบายดี
สบายดี
ตาสวัสดีอ่ะ
เออย่างส่งหรือเสือทิมอยู่ฮะน่ะ
จงจง
เอ
ส่ง
อ
ข่อยสิขออนุญาตลงแล้วด้วยกันเด้อบ่จ้อยถ่ายของข่อยเด้อบ่จ้อยเบิ่งข่อยอนุญาตลงก่อน
อย่าแลกไปใส่
เบิ่งข่อยลงก่อน
บ่ต้องใช้บ่ต้องใช้
ไปได้บ่ได้อันนั้นนะบ่บ่ได้กึมๆในว่าจังหน่อยนี่
บ่ใส่
บอก
อ่า
บ่ใส่ก็ย่า
นายทหาร
จิบเขี้ยวจิบเขี้ยวไม่ได้คึม
เปล่าไป
โอ
ไม่จิบเขี้ยว้
ดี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 
อ๋อเราเจ็บเขียวแต่ว่านนี่ยังบ่เศร้าเน้อยมึงเกิด
โดยโดย
เออ
ไป ขึ้นไป
ยังบ่เสาอยู่ให้ชม
สอบถามมันก่อน
สอบถามห้องหนาตื่นอยู่
สิขึ้นไปจัดเพิ่นก่อนเป็นจั่งใด
เอาโอเคโอเค เดี๋ยวเราสิกลับ
รอก็เก่า
โอ
ก่อนเด้อลา
ได้ครับ
เคโอเคเอาสบายดีเดินทางปลอดภัย
บัดนี้เด้อ ปลอดภัย
เออ
อ๋อโอเค
ยังบ่กล้าใช้แล้วเจ้ายังบ่มา
เออ
เจ้ายังบ่มาแล้วบ่กล้าใช้
ไปหมดหมดเข้าไป
เขาไปได้หมดหลาย
ไปไปสิไสเหรอเนาะ
ไผสิกล้าใช้
เออ
เจ้าเป็นแล้วว่าชัย
ขอยังคิด
อย่าบอกอ่ะอันนั้นไหน ต้องเบิ่งเมียได้
มาแต่เฮิงเลยจังมาเลือดก่อนเราจัก
ว่าเขาซีดว่าอยากนะ
ทานหมอเก่งมาเลย
ท่านหมอบุญเกิง
พระเจ้าเห็ดจัดมาให้คือเก่าหนละ
โดยโดยโดย
จำได้แล้ววะ
ผู้เล็กแต่ผู้ผู้
จำได้บ่ไอ้เกิ้ง
เราเห็นอยู่
จำได้อยู่
ท่านหมอบุญเกิงมาเข้าน้ำเกลือให้
เออ ถอนหมวกก่อนก็ได้ดอก มันมืด
นางบุญดอย
ลายตานะหมวกก็ได้
อ้าวต้องจิบเขียวดิ
เจ็บแค้ว
โดยโดย
ยังบ่เศร้าอยู่มันนี่พี่น้องเว้ย
เรายังหาเชือกอยู่ได้พี่น้อง
ลูกนี่ตื่นแต่เฮิงแล้วบ่
โอ้ยตื่นตั้งแต่เฮิง
หรือหากะตื่น เอ
ตื่นตั้งแต่ยังอยู่เพิ่น
อหาได้หมดกัดบ่หานางกันบุญเพ็งเพิ่นน่ะ
หมดกัด
เอาเชือก
เอ้อ
มัดดีๆได้เชือกขาดโมเมน
กำลังปรึกษากันว่าสิเอาแนวใดดีสิไปตามแนวใดวะ
บอกว่าจอยว่าว่าถ้าทุ่มหนึ่งเด้อว่าจอยข่อยเบิ่งว่าประมาณทุ่มหนึ่งว่ะ
พูด ให้ท่าอีกฮอดทุ่มหนึ่ง
บ่แห้งแล้วเนาะข่อยนี่บอกขาถุ่มหนึ่ง เห็นว่าก็
วันนั้นแต่ว่า
คุ้มและผู้พาไปเนาะผู้พาไปหาหมอนี่สินั่น
มานอนมานี่
โอ้สั่งเมียนอนบาดนี้
โอ้ สั่งนอนโลด
สั่งนอนอย่างเดียว
นอนในไสอะน่ะ
เอาหมอนเอาหยังมาให้แล้วนะมี่
หมอนมา
เอาหมอนจัดเจ้าเป็นผัวต้องจัด
อีหยังก็เว้ายังอะนะพี่ถามว่ามาแต่เฮิงบ่ยักมาอั่นขอนั่นมาบ่
มาว่ากันไป
บอกว่าหมอนอะ
ไปอืมแล้วกัน
อืมครับเพจบุญ
อืม
อ่ะนางบุญมีก็สิ
เกิง
คือคืออยู่ได้เรากันเนาะ
สิสิลุกนะ
อย่าตาลายเอ้ย
เราก็คล่องอยู่
โอ้ย เราเฮงเข่าเรื่อยไอ้มันเก่ง
เข่าเรื่อยเพราะไอ้บุญเกิง
โดย
อ่า
อ๋อ
มีเพศแล้วมีเพศแล้วพี่น้องเลยเพชรเจ้าบุญมี
แพทย์
บุญมีบุญเก่งบุญลอย บุญเพลง
มีแต่บุญเลยเนาะลูกเจ้านี่
อ่าสายบุญเลยได้อันนี้นะ
สายบุญหรือบ่
แม่น
บุญหมดเลยนี่
นายบ้านผู้เวียงชัย ตั้งกันในบ้านเวียงชัยนะฮะ
โอ้เราตั้งชื่อให้คอยเป็นนายบ้านอีกบ้าน
บ้านนี้แหละบอกเวียงชัยสิได้มาอยู่หมู่บ้านนี้
อืม
เนาะต้องหาปุ๊กกระต๊อบไว้ได้จากหลังเนาะมาอยู่น้ำมันพ่อใหญ่บุญเกิง
จะเสียบแล้วว่าเข็มนะ
เดี๋ยวแล้ว
เสียบเลยบ่
เก็บเรียบร้อยแล้ว
ยัง
เออเสียบแล้วเรา
เสียบแล้วเนาะ
มีแต่ผาเทปติด
เข็มตัวใดเสีย
นายแพทย์บุญเกิง
จากเราเราเสียบเราที่รายตาแล้วนะอะ
คันเว่าคันว่าอัน
เบิ่ง มัน
คนนั้นว่าสายตาสั้นได้อันนี้น่ะบ่ได้แม่นจักนี้เว้าชื่อ
สายตายังสายตายาว
มันเมดแล้วห้องผัวเจ้าเด้อน้องลอย อืม เอออย่างนั้นแหละ
จำนั่นแหละทีละปอกทีละปอกนะ
เออแบบนั้นแหละ
หาเหยียบไก่หาสิตายหาเหยียบไก่
เหยียบปีกมันไว้
นั่งเต็งเอาขี้ไก่ฮะบัดนี้
อันนี้
จับดี
อืมแต่
แพทย์บุญเกิง
แปดบุญเกิงนายแปดบุญเกิงพี่น้องเอ้ยเนาะ
อย่าอย่าเห็นลืมคือเมื่อนั้นได้นะ
ไม่งั้นคือไปนั่งอยู่พุ่นล่ะบัดนี้ ฮะ
นายหมอบุญเกิง
ย่านบ่ย่านพ่อเขาน้ำเกลือนี่บ่ทันตีนบ่
เงินตีนหมูกัดเรา
มาพี่มาพี่มาเบิ่งอยู่ฮะมาพี่
เรา เราบ่กล้า
เบิ่งหะเป็นยังฮะเป็นยังตีนน่ะเบิ่งฮะ
หมดกัด
เบิ่งเบิ่งในมุดนะโอ้ยมุดกัดเราเห็นน่ะ
หมดนั่นแหละ
หมดกัด
แถวมีหมดอีกบ่จักแถวกระสอบข้าวฮะ
โอ้ ย
โอ้ย
มุดกัด
ในห้องนะก็เต็มเลยห้องนอนน่ะ
เบิ่งแน่ มันเชื่อนี่โอ้
ๆจับจับจับ
เจ้ายันไม่มุดแถวกระสอบเข้าไปจักไอ้ล่ะไปนั่งอยู่พุ่นน่ะนี่
นางดีๆจับดีๆอะไร
เบิ่งในมุดนี่
เฮ็ดตรงๆ
อ่ะ
อันมืออันนี้ขึ้นอันขึ้นเอ้ยเยี่ยมนั่นล่ะ
เจ็บบ่ล่ะเจ็บบ่
เออ เชื่อทานหมอได้เอาเอา
หมอนแปรโพดบ่
หมอมันแปลเพิ่น
โอ้จะว่าหมดครบผู้น้อยนี่อีกจักอันนี้
เอาเร็วบ้าน
บุญผู้ใหญ่บุญเกิ้งลูกเจ้าให้แล้วนี่
อ่า เฮ้ยไอ้บ่
อ่าป้าอยู่แล้วเจ้า
อยากกินข้าวเลยได้ ข้าวเดี๋ยวบ่ได้กิน
ไปไปดิกี่อีนางนี้
อยากกินน้อย
อ๋อท่านได้ป้อนข้าวผู้ใหญ่บุญเกิ้งสิป้อนข้าวลูกอีกบัด
อืม
โอ้ยโอ้ย
หิวเข่าวเลยค่ะ
เออเบิ่งเบิ่งเบิ่งข่อยอันสิปอทางก่อน
นาง
อ่าลูกสาวได้เชื่องามชมงามเนาะลูกสาวเนาะ
บัด อ๋อ
เบิ่งดูหาจะว่าหมดกัดลูกบ่จ๊ะ
บ่
ช่วย
เนี่ย
เปลี่ยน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 
อืมแต่มอแต่เฮ็ดเวียกนำเขาจนลืมให้กินเขา
ลืมฮอดกินข้าว
โดย
เวียกหยังคือบ่แล้วบ่ทั่วจักเทื่อแท้
อ้าโดยไปพี่ภาษาก็ยังเรียนแถวอีกฟู้เขาว่า
โอ้
โอ้
คำนับบ่
โดย
ตำหนับเจ้านาย
ทหารเด้
เจ้านาย
ผู้หลักผู้ใหญ่เพิ่นเนาะ
ทหารก็จะต้องเคารพก่อน
โดยเขาลบอีก
เคารพก่อน
แล้วก็อ่านเนาะอ่านประวงประวัติ
ครับโอ้ยอ่านประวัติอ่านรายชื่ออีก
เผื่อสิแล้ว
อืม
เพื่อสิแหละมันง่ายนะ
สหายให้เนาะสหายนั่นสหายนี่แล้วก็ว่าไปแล้วอืม
โดย มามาอะ
เห็ดลงมาเอ็มไว้ส่งไว้นะ
มาส่งนมให้หนุ่มน้องไหม
พี่น้องเลย
ให้กินข้าวรถบ่ให้กินกระยานมนะคันอยากกินข้าว
เป็นอยู่บ่ส่งนมให้น้องบ่โอ
ติงติงลิงติงลิ้ง
ผัวเพิ่นมาแล้วพี่น้องเอ้ย
ใจ
กะ
เจ็บเข้า
FC ต้องเข้าใจเนาะ
อยากบ้านการเมือง
ให้ตาเพิ่นนั่นนะฮะ
เดี๋ยวไว้เลี้ยวมาพี่น้องไว้
แม่น
อะไรเดี๋ยวๆจะให้ตาเพิ่นปอนมาเอาปอนมาเป็น
ป้อนในไสบ่ทันได้ส่งข้าวน่ะข้าวอยู่พุ่นบ่ซั่นบ่
เดี๋ยวให้ป้าเราป้อน
เออ
เอาไปยังวะนี่
ตาคุณป้อน
ขอให้ป้าเอาก่อน
อุ้มลูกไปให้เอื้อยเพิ่น
ป้อนบ่เป็น
ป้อน
ป้อนข้าวบ่เป็น
อืม
ขอบลูกตามนี้
ไปยังสิป้อนขึ้นเนอะชั่นเลยบ่น่ะ
ให้น้องร้อยขอบขอบคุณผู้ใหญ่กัน
อย่าเฮ็ดเอาบ่ขึ้นไดลงก่อนโอ้
อืม
อ๋อเราให้เอื้อยเขา
เอื้อยอิหยังเกาะอันเอื้อยเพิ่นนั่นแหละเอื้อยเพิ่นเอื้อยกองมี
ชามชามที่ปีได้เราน่ะ
เอื้อยก็หอม
เอื้อยน่ะบ่
แม่เพื่อเราเราบอก
เราบ่ฮู้เราบ่ฮู้คือกันผู้นั้นเราบ่ฮู้
เราบ่ฮู้คือน้องดอยนี่บ่
โดย
ถือว่าเอื้อยชามทิพน้องห้าทิพ
เจ้าให้ลูกเงินอยู่
เออบ่จักคนเงินอีก
โอ้ยอยากกินข้าว
ตักแกงไก่ดิ
เราให้ผัวจะจัดให้
ไอ้บุญเกิ้ง
เจ้าให้ลดเงินนั้นเราสิฮู้
ไผอยากกินข้าวน่ะ
เอายังหิวข้าว
เมียก็หิวข้าวอีกบัดนี้
ไม่ใช่ไม่ใช่ ไม่ใช่เขานะ
มาได้จักสิป้อนข้าวลูกจักสิป้อนข้าวเมียตาย
แกงนะ นมนม
น้องได้นะ
เขา
ใช่เขานะ
เขาลูกเจ้านั่น
ตั้งหน้าให้กินที่หน้าที่ตา
โอ้ย
สดใส
มาแล้วบ่กินซีนอานากินว่ามันกินซีนกินนานาฮะกินนั่นไก่มื้อเช้านี่มาแล้ว
เรามาหนูก็ได้อยู่ชื่อ
ได้มาแต่งกันนะ
ป้อนข้าวป้อนน้ำ
เอามาอีกอะ
เอาแตงมาให้แม่เจ้า
นั่นเฮ้ย ได้ก็เล่นคอยตะหึงเล่
เดี๋ยวสิถามบ่าวบุญเกิ่ง
เยอะดอยกูแกะ
หรือว่าอ้ายบุญเกิ่งเพิ่นก่อน
เล่อะไรเอ็มเล่เล่ละเล่
ว่าเงินค่าเช่านี่ได้ให้เขาไปแล้วบ่เลาสิตอบกลับมาว่าจั่งใดเนาะบ่าวจ้อย
เล่บ้า เล่ด่า
เริ่มมาเต้า
เล่
จั่งว่าลืมแล้วบ่จัก
ไปโดยตั้งกล่องกดกล่องไงก็ดี
เต้าน่ะเออ
แต่โฮมเที่ยว
เราบ่เห็นตาเฮอ
บ่เห็นมักแตงบ่เห็นปันขนมแต่บ่เห็น
ไม่เลยหนักหนาจะเปียกกล่องเยอะ
เขาเบิด
จกจก
ก็เห็น
น่าถูกไง
เขาเบิด
เลย
บอกตูตัวใหม่กะ
เดี๋ยวตกทำไมวะ
FC ก็คอมเมนต์มาว่าบ่ให้นางไอ้ร้อยนี่ย่ำข้าวให้ลูกเด้อว่าซั่น
อย่าอย่าไปจังหน่อยดูค่ะซ้ายจะมันเข่งโพดโอ
ให้กินข้าวซีรีแลกซ์ซะ
เออถ้อยไปพ้นอีกนะ
พอพอบัดพอพอพ้อ
โอ ตอนได้เกะไหม
ไปไกล
นี่นั่น
เข้ามันก็หมด
เออกล่องน่ะเบิด
หมดแล้วตอนได้เกะไหมเอาโดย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 
เออกล่องจะตาย
สิเอาข้าวไปบ่
โดยให้เขาให้เอื่อยก่อน
เจ้าเจ้าอย่าให้ซ้ายสโลมันเข่ง
อื
ใช้แล้วมักแตงมาให้แม่น่ะ
ม
มักแตงเบิด
หมดได้ซื้อกินนี่นะ
กินในรถเบิดมั้ง
ยังยังบ่ต้องลอย
เอาไว้ใช่จ้ะเอามักแตงมาให้แม่เนี่ยนางบุญเพ็ญ
ซื้อหยังมาแม่นเพิ่นเอาเข้าบ่นอนโลดนะ
เพิ่นหาบ่เห็น
หมดจิ
อ่า
อย่าว่าหมดเต็มเลยบนนอนนะ นอนเผาบ่นอนเผาน้ำเกลือ
กลอกกลอกกลอก
นมบ่เป็นหยังหรอกป้าหัดก่อน
เช้าเพิ่นตัดแล้วเช้านะโดยตัดแล้วเห็นแล้ว
มื้อใดสิเอามา
หมื่น
ตำบักแต้งไง
แต่ว่าเงินก็ให้เขาแล้วแม่นบ่
โดยเขาตัดแล้วสี่ต้น
โอ
อะอะมานั่งมานั่งโพสนั่ง
้
เอาที่เอาไว้เด้อโอเค
อ่าอย่าเห็นนะนะลูกอย่าเห็นนะนะ
สิตำมักแตงให้เมียซะบ่หรือว่าจั่งใดเดี๋ยวนี้
เนี่ยได้เราสิกินบ่หรือไปได้
เราสิ
กลอก
เราสิกิน
ตำบ่
อืม
จะกินบักแตงกินข้าวบ่
โอ้
โอ
เรา
ตาม้
มาจัดให้
อ่าเบิ่งให้เมีย
จัดจัด
ผัวเพิ่น
มา
เบิก ผัวไปแต่มื้อวานนี่ว่าซั่น
มาแล้วต้อง
เออ
เอาที่เอาไว้ได้
ต้องเอาใจเมียมาหอดเฮือนเลย
ผัวไปได้เมื่อวาน
โอ้บอกเขาให้แล้ว
ได้ขวบหนึ่งพอดีแหละ
เออตะพัด
อย่าเห็นมันเข่งเด้อน้องลอย
แล้วเพิ่นสิตำแต่งให้เมีย
พอดีได้ลูกเจ้าขึ้นไปนอนพุ่นเลย
เด้อโจเที่ยวชิอุ้ยเด้อ
ว้าใส่บักพริกหลายๆเพิ่นว่า
ใส่หลายๆ
ละลาย
อ๋อสะอุย
โลด
โดยโดยโดย
บ่เผ็ดบ่
มักหลาย
เผ็ดดียัง
เผ็ดก็อย่ามัน
เออคนมาเพชร
เลย
เพชรผัดกินได้เนาะ
โดยโดยโดยโด
โอ้
เบิ่งเบิ่งไปเบิ่งผัวเพิ่นสิตำหมักแตงอ่า
อย่าเฮ็ดนะนะ ปัดมักพริกใส่ปลาคาลัม
ดี
ไปบุญเกิงเฮ็ด เจ้าสิใส่หยังให้เมียกินแซ่บพริกลายมา
ไปปึงนัว
ใส่มักพริกละลายบ่ซั่น
ปึงนัวเพิ่งก็กินได้แล้ว
กินได้แล้วบ่
โดย
สิแซ่บแล้วบัดนี้
โอ้ใส่จังมากเลยมักพริกนะ
สีมันสนมิ่งหลุดเอาตัวหมักมิ่งหลุด
อืม
อืม
เดี๋ยว
หมดน่ะพยายามเอาซอมาขีดให้เด้อหมดน่ะ
ซื้อซื้อมาให้แต่ซอ
โดยโดยโดย
ซื้อมาให้แล้วซออะไรหมด
ขีดโดด
FC ว่าคันมีน้ำมันเครื่องเอาไปห้อยต้นเสามันก็บ่ขึ้นมาดอกว่าซั่นห้อยอ้อมไว้
ที่อยู่บ่กันมันคือ
มันเผือก
ก็อย่าบ่อยู่
อยู่แล้ว อาดิดานผู้เลย
อ๋อตำแห้งในโขกทะลุนี่บ่ได้ตำอีกเด้บัด
นี่สอง
อืม
อ๋อไม่ชอง
เออ มีสำรองอยู่เรา
เคยอยู่ว่าตำมาในทะลุไอ้เกิง
ว่าได้เคย
บ่ได้เคยป่ะ
โดย
อืม
ตามแบบนี้ละ
นะ
เบิ่งเบิ่งเรายำมาหงเพิ่งจะเห็นครั้งแรกเลยไอ้แตงเห็ด
แตง มักหูมาแต่ใส่
ไอ้บุญเคิง
อืม
อ๋อ
โอ
ผัวกำลัง้สิเฮ็ดกินให้เมียกิน
มาแล้วแล่นเซยเห็ดกินให้เมียเซยพี่น้อง
แม่น
คนหักเมียเนาะไอ้บุญเกิง
โดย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 
อืม
หันมาหักเมียจักสิหักผู้ใด
อืม
เมียคือว่าเมียแท้ๆเมียมังเมียมูล ปะบ่ได้
เมียมังเมียมุน
เมียมวนบ่นี่นะ
เมียมูล
เออ
เมียกกเมียเข้าอยู่บ่
โดย
เมียผู้เดียว
เมียผู้เดียว
อืม
ยำมาก
อืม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 เบิ่งแค่คอนนั่นเด้อลูก
เออ
มันจะปากดังลูก
ยังไงนาง
เอ็นด้วยคอยยินด้วย
โอ้ย
รู้จักอยู่บ่
หั่นหมุ่นขนาดเลยตำบักแตงนี่
คือสับหมุนมาดิ
อร่อยเลยไอ้หยังว่าเอาหยังข้อยก็บ่จักว่าไปซื้อก็บ่จัก
ด้วยเมื่อเอ็นดีด้วย
เอาหมุ่นอุ้ยปุ้ยเลยพี่น้องเอ้ยเพิ่น
อืม
มักแตงก็เด้
เอ็นด้วยฮะ
โอ้เสานะเขามาส่งมืออื่นบ่
โดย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 
มื้ออื่นจะโมงเลย
แต่เช้าเจ็ดแปดโมง
หน่อยอย่าเข้าแต่เช้า
ให้ให้
เออช่องเจียว
เนาะ
ให้มาให้มาทันหน่อยได้
ช่องเจียวก่อน
ให้มาฮอดก่อนเด้อ
โดย
จักมาส่ง
ประมาณสิบโมงได้บ่
ได
บอกเขาว่าสิบโมงจะมา
้
เนาะ
แม่น
โดย
พยานเฮายานมาบ่ทันเด้
เพราะว่าย่านข่อยมาบ่ทันน่ะนะพวกข่อยมาบ่ทัน
ไกลบ่เถียงเขาน่ะ
นี่นี่แหล้ว
เจ้าไปบอกเขาเด้อสิบโมงอย่างมา
เราต้องย่างไปเบิ่งอีกเดะนี่
เดี๋ยวสิย่างไปเบิ่ง
เพราะเถียงน่ะสิเถียงน่ะเป็นเจ้าของอัน
ที่ดินนำบ่
ที่ดินนี่เด้
แม่นบ่ไอ้เกิง
โดย
อืม
ต้องไปถามเขาอีกได้ย้านมันมีปัญหา
เจ้ามีปัญหา หลัง เรื่องดินเจ้านี่แหละ
อะเพิ่นกำลังตำหมักแตงพี่น้องเอ้ย
ห้ามออดลืมมาอะไรอยู่ดู
ก่อน
ประเด็กนี่ใส่บ่ได้เนาะ
บ่บ่ได้อีหยังคือเก่านี่บ่ได้เกะซะ
บ่ได้แกะบ่ได้กินซับ
บ่ให้น้ำมันอันนี้ก็ยังนี่
เจ้าก็บ่กินน้ำปลาก็บ่ได้กิน
บ่
ยังคือเก่า
ยังคือเก่าให้เรา
น้ำมันคือว่าซื้อมาสองขวด
สองคนแล้วให้เอื้อยเลย
โอ้
เออแม่น
แบ่งกันเนาะ
ต้องแบ่งเด้อ แบ่งให้เอื้อยให้น้องนำเด้อ
โดยโดยโดย
คือน้ำปลาน่ะก็ให้เพิ่นนำแหน่หากขวดหนึ่งน่ะ
โอ้ยบ่ได้ให้ได้เนี่ยเอาไว้กินอีก
ห้ามเว้า ต้องพึ่งพา
ปลาแดกปลาแดก
เรา
อาศัย
เด้
ยอกเด้อว่ายอกเด้ออย่าหายเด้อ
กัน
ปลา
ต้องต้องพึ่งพาอาศัยกัน
ปลาแดก ปลาแดกจะจะแบ่งให้บ่
บ่
ปลาแดกนี่จะแบ่ง
มีของกินก็แบ่งเพิ่นนำมาแล้วเพิ่นก็ต้องแบ่งเจ้าหั้นนะ
โดย
เฮามีเฮาก็แบ่งเพิ่นมีเพิ่นก็ได้แบ่งเฮาบัดนี้นะ
อืมคนก็แบ่งกันพี่น้องกัน
จะน้อยมันสิเบิดอายุแหล้วหั่นตั้งไว้หั้นบ่กินจักเทื่อ
ถ้าเมียกินได้ผมบ่ยังกินนะ
โดย
โอ้โห
เอาแซ่บบ่บัดนี้เป็นได้ได้
หมดได้เมียจะกิน
สุดยอด จางไปหน่อย แต่ว่าบ่ทันใส่ปลาแดกเนาะ
บ่
บ่ได้บ่ได้ใช้
ปลาแดกกินบ่ได้
ใช้แต่กึ
วงพุ่นน่ะ
เพื่อความมั่นใจ
มั่นใจสบายใจเลย
นะ
เฮ็ดโลด
บ่แซ่บผัวสิได้ปรุงให้ใหม่อีก
คักบ่ ชุดยอด ทางเมียเฮ็ดเรียบร้อยเอฟได้แล้วฮะ
ซองเบิ่งอีก
จุ่มอ่ะ
แต่จะบ่อย
ใช่เกลือนี่
อืม
โอ้สมอยคือบ่แซ่บ
โอ้
อืมบ่ใช่
เมียเขานี่เนาะ
ยังให้ใส่เกลืออีก
ใส่เกลืออีกผมว่าก็ใส่ลายผัดผักเค็มมันได้ได้
โดย เป็ดบวง
เอาคือบ่ยกคลุกไปโลดใส่เกลือกะเทใส่ถ้วยมา
บวง
เทใส่ถ้วยติ
บวง
อืมดูเออให้เราชิมก่อนจึงใส่ถ้วย
เอาถ้วยลงมา
ถ้วยเขาบอกอืมตะเบิดจ้าด้วยอยู่อ่ะ
เราซีมกันเลย
โตเหรอ
ไม่ก่อน
เจ้าก็จะโดยนำกันก็ได้ก็โดยเขาก็เอาไปเรื่อยๆซีมอีก
ไหนจ้าที่น่ะ อืม เป็ดมันรวยอ้าวมันรวย
พวกนั้นก็อยากไปถ่ายน้ำแน่ว่า
ไปไว้
เราหากันเราหากันเปิด
ไผ
อันโมชิดา เราก็ติดตามเราจะอันติดตามบาเล่าคือกันเหรอวะติดตามตลอดเหรอวะเราก็ที่
เป็นอะไร
กำลังเปิดเหรอวะ
รวย
เซฟ
เชฟ
อืม
เมื่ออื่นเล่นเหรอสิบาทายเหรอ
ฝนสิมาเลยเด้อ
โอ
ให้บาเรามาก่อนเหรอวะให้เป็นท้าย
้
ตาเรียนสงานกู
แต่มันเข่งเนี่ยนะสายนะอย่าให้มันเข่งได้
เจ้าต้องเอายับมาพี่เด้อสสทงสโลบจะนะคะเมียจะขึ้นไปทางนั้นบ่ได้อีกเด้เราให้ขึ้นไป
มาช่วยงี้เจ้า
นอกของเขาทุกนะคุยจ้า
ไม่อ่ะ
จกโคกโลดเฮ้ยแซ่บ
อ่า ปลาตัวปลาติดโทแล้วคุณพี่
อืม
อิหยัง
ทั้งมันขี่ทั้งมันเหี่ยวหมดปัดเต้า
ลองลองกันยัง หมด
อ่า
กิน
หมดข้าวบ่
โดยโดยโดย
โดย
ต้มไก่หรือต้มมดบาดนี่
ต้มไข่
รวมกันโลด
รวมกันเลย เออโทษก่อน
ไอ้บุญเกิงเอ้ย
โดยโดยโดย
นี่นี่สองตัวนี่จังได้ก็เอาไปหาแนวขังเนี่ยเด้อ
โดย
เหงานอนงกๆอยู่นี่
ไผ
นี่ดิ
โอ้
ไก่นี่
โอ้ย
ไก่อันนั้นสิจะให้เฮ็ดเดี๋ยวใดจะให้เลี้ยงบ่หรือจะให้กิน
มันที่ถั่ว
บ่ฮู้ต้องถามนางร้อยเมียเจ้าโลด
อันว่าจะให้เลี้ยงก็
เพิ่นเอามาเฮ็ดแนวใดไก่นี่ เอามาเลี้ยงบ่
จะให้เลี้ยง
หาเรีย
ให้เดียว
โอ้เอามาเลี้ยง มันสิตายก่อนแหละเด้อข่อยว่าฮะ
โดยโดยโดย
คอย
มันสิตุยก่อนแล้วพี่น้องเอ้ย
คันว่าจะให้เลี้ยงก็เอาเลี้ยงคันว่าจะให้กินก็กิน
คอยว่า คอยว่าหมดแต่เจ้าเอาหมดจื้อ
อีแต่งงานแต่งงานแต่งงาน
อืม
อืมผัวที่ดี ต้องหา อ่า แต่งข้าวแต่งน้ำให้เมียกิน
เออ
แม่นซะบ่บ่แม่นเขาให้เลี้ยงบ่
ให้กินให้กิน
เออนางร้อยคือว่าให้เลี้ยงซะโหมันเข่งนะซ้ายเข่งนะ
เอายัดมา
ยังยังไปพูดยังไปพูด
ยับไปได้บ่
ได้
เอายัดไปบ่ได้
สำได้สำหนึ่งกันนะเออ
อืมทำได้ทำหนึ่ง
แสลมว่าอย่าวิดขีดกันเด้อ
โอ้
อย่าวิขีดอย่าวิขีดได้อบาดนี่
มี มีการขีดไว้อีก
โดยโดยโดย
ขีดซอนะบ่
มีการแบ่งผักแบ่งพวกอีกได้ป่ะไอ้บุญเกิงนี่ตั้งโหด
กัด
ดึงไปพ้นเดี๋ยวเออ
อืม
ฮะงับกันบัดนี้มา
เออนางพ้นเลยเจ้าน่ะนางไก่เมีย
เอาเออเนาะ
อืม
ลืม
หากินข้าวนำกันมามามา
เลยดอยดอย
ลืม
มากินข้าวนำกันมา
ลืมกำลังสิถามว่าอีนางบุญมีไปไสวะแต่ไปเอาไปป้อนข้าวไอ้พุ่นเนาะ
โดยโดยโดยจ้าจ้า
เอาจะไปผมบ่ได้กินข้าวบ่
อืม
กินคือกัน แต่ว่าเมีย
เขาเจ้าขายยังฮะ
บ่แซ่บซะมากินน้ำเมียเนาะ
แต่ว่าเมียให้กินน้ำกันก็กิน
อ๋อเขาเจ้าล้มงัวบ่หรือล้มควายพู้
ลงงัวบริติข้าวเปลือกบริเลือกข้าวสารกินน้ำเมียเมียให้กินก็กิน
อืม โดยโดย
กินน้ำเมียเนาะ
โดย
บ่เห็นแต่นี่หมอ
อืม
อืมเป็นภาพที่อบอุ่นพี่น้องเอ้ยพ่อแม่ลูกเพิ่นกินข้าวนำกัน
กินข้าวน้ำกัน
กินข้าวห่วมผ้า
อืม
อันเลยนี่มาสิ
กินป่าห่วมถ้วย กินกล้วยห่วมวี
อืม
มาแล้วจะได้เที่ยวน้ำกัน
คือเห็นแต่ของเจ้า
เดี๋ยวเดี๋ยว
เจ้าต่างดอกหนา
อันนี้คือแล้วแรงเนาะกับข้าวแรงเนาะ
โดย
บัวอันเดจ้าหน่อยนะ
หึ
อันเดจ้าหน่อยอะไรก็
นางบุญเพ็งจะว่าไปชัง
เก่งอ่ะ เก่ง
เอาขึ้นในที่สายอู่นะก็ดี
จะเรามากินใช้หูน้ำ
เออเจ้าเนาะบัดสิเคี้ยวเข้าปากเด้น่ะ
ไอ้มันเกิดเขี้ยวเนี่ย
เออสายเบิ่งหาข้าวในติ๊บน่ะสิพอสิอิ่มอยู่บ่
ดีอย่างนี้ไม่เป็นเลย
อืม โอ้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 
ตอนนั้นมาไว้เมื่ออื่นเนาะ
กินแมลงนี่แล้วบริวารที่มือนี่เจอนี่กินแล้วนี่หมดตัวนี้แล้วก็เอาตอนแล้ว
อืมบ่ได้ตัวมาในกระมังนี่เลย
หมดเลยนี่ เออมืออื่น
โอเค โอเค พี่น้องเอ้ยเนาะเฮาสิได้จบคลิปไปได้เฮาก็ได้เนาะมัน
ขอให้เพิ่นขอบุญขอบคุณกันนะ
ขอบคุญขอบคุณเนาะ
แม่น
อะล่ะโดนนะ
ให้เพิ่นกินกันเล็กน้อยหนึ่ง
โอ้ตัวนี้ที่เต็มที่บ่นี่
โดน
อันนี้ที่ไม้บุญเกิงคนเดียว
อ๋อ
อืม
หนึ่งเทิงเฮาได้อันนี้
นี่กับนี่นางน้อย นางบุญเพ็ง
หนึ่งถึงไปได้หนึ่งพร้อมกันบ่
โดย
ยังบ่คือเบียดมาเบียดมาพี่แท้
มันมาแล้วมันจะอยู่เฮียง
สิบังฮอดกล้องแหละ
คอยก็บ่เห็นได้บัดนี้เออ
อ่า
แต่ว่าไอ้โบราณว่าหันกินไปนั่นไปบ้านเขาพิษให้กินต่อหนากัน
ผิดบ่ เออ
โอ
อ้ืมผัวเมีย
หันหน้าใส่กัน
ผัวเมียต้องกินขนาดใส่กัน
โดย
เออฮีตซุมเพิ่นแนวนี้เนาะโบราณโบราณก็เจ้าถือกันแบบนี้พี่น้องเอ้ย
โดย
ต้องกินผัวเมียต้องกินหันหน้าใส่กัน
โดย
หันหน้าไปคนละทางแล้วสิไปบ้านเก่า
แม่ง
อ๋อฮักก็ได้ยินพี่น้องเอ้ยนี่เด้
บ่คือเฮากัน
ดังโอ้
จื่อไว้เด้อพี่น้องเด้อเวลากินข้าวร่วมพากับลูกกับเมียคันว่าผู้ใดบ่อยากไปบ้านเก่าก่อนกันแล้วให้กินหน้าแล้วก็เบิ่งกันกินหน้ากินข้าวหันหน้าใส่กันเบิ่งกันไปนำถ้ากินนั่นปิ่นหน้าลงใต้ผู้หนึ่งปิ่นหน้าลงใต้ผู้หนึ่งปิ่นหน้ากินเหนือแหละคาล่ำเพิ่นว่าสิได้ไปบ้านเก่า
อืม
ไวๆว่าซั่น อืมหาก็สิได้ยินเฮาก็ดี
แม่นแม่น
เนาะ เพิ่นถือแนวนั้นพี่น้องเอ้ย
ทำเองกินเองแซ่บเองเนาะ
โดย
เบิ่งเพิ่นกินข้าวแซ่บแต่นี่แต่ละคนผู้ลูกสาวกับผู้
จ้า
เอาๆๆกินกินมันสิค่ำสิมืดได้จักหน่อยไปหาลั่วหาพื้นหรือว่ามื้ออื่นจั่งสิไปหาบ่
อืม หาเดี๋ยวนี้แล้ว
อย่างนี้เดี๋ยวบอกมีหนึ่งข่าวได้เนาะ
โดยเข้าป่าไปเลยจะหน่อยนะ
อื
อืม
มกลับป่าไปหาเพื่อนอีก
โดย
อยู่เลยแบบดูหายไปหรอกเลยอ่าอากาศลงเลย
มันก็เบิด หยดเลยนะ
จากน้อยหนึ่ง
พากัน
ฮะ กินข้าวก่อนมากินกินไว้ไว้ฉันห่วยคม
เอาก็มา เอาก็มากินนี่ลูก
โอ้ยคอยท่า
โอ้เจ้าหักบ่มาจักเทื่อ
คอยท่าจะเบิดมื้อ
น่ะไม่ยกประกันขาบ่
เออ
เออ
เกือบเขาเอาน้องไปเนาะ น้องบุญเพ็งว่าสิให้น้อง เขาอยู่ เนาะให้เขาบ่เขาเสียไปน้องเพิ่นแล้ว
เพิ่งใจเลยค่ะ
คือมื้อนี้นะผัวบ่อยู่เนาะอ่าซุมเราก็พากัน
แม่น
เอาลูกเอาเมียเพิ่นเนาะไปหาหมอไปใส่น้ำเกลือไปฉีดยา ตามที่ผู้หลักผู้ใหญ่เพิ่น
ดีใจบ่
ดีใจ
อืม
ตามที่ผู้หลักผู้ใหญ่เพิ่นมอบหมายหน้าที่ให้หั้นแหละ
แม่นแนวใดทางเสานั้นได้เขาตัดแล้วบ่
ตัดแล้ว
อืม
ตามหลักก็บ่มีผัวก็บ่อยากไปหาใดหั้นแหละ
แม่น
มันก็จางมันก็
ยาแล้วบัดนี้
งานละ
อืม
ยาแล้วมันเบิดแล้วก็ให้ลูกให้เมียกินบัดนี้
แม่นบ่อ้ายบุญเกิง
เมียผู้กินมื้ออั่นมื้อเดียวบ่ทันผัวเด้อเฮ้ย
เวลานั่นแล้วก็นั่นนะคะ
แม่น
อ่ะๆขอบบุญขอบคุณผู้ใหญ่ได้สิได้พากันเมื่อได้อบาดนี้
อ้าวขอบคุญขอบคุณกันแป๊บหนึ่ง
อ่า งาให้อยู่ดีไม่แห้งความเจ็บอย่าให้ได้ความไข่อย่าให้มี นอนรับได้เงินหมื่นนอนตื่นได้เงินแสนแบนให้แก้วมีโทษโทษอย่าให้ไปมานพานให้อย่าไปเบียดอายุมันขวัญยันเออมันยืนมันยืนลูกหลานเด้อไม่ใหญ่ใจดีเด้อ
ผู้หลักผู้ใหญ่เนาะ เออโดย ผู้หลักผู้ใหญ่ก็ให้มั่นยืนให้อยู่ดีมีแรงเนาะ
อืม คืออ้ายมันเกิงเว้าเนาะ
แม่นให้ร่ำให้รวย
อยู่ดี
บ่ได้
ขึ้นกว่า
มีแฮง
ช่วยจักเทือ
เก่า อืม
อืมมิด
ให้ถึกลีกหกโตเด้อ
อืมโดยโดยโดยสาธุเนาะ
สาธุสมพรปากเนาะอ่ะตามนั่นแหละเนาะ
โอเคเนาะ
สิได้เมื่อได้บาดนี่พี่น้องเอ้ยเนาะอ๋อ
สวัสดีได้สบายดีไอ้บุญเกิง
อ๋อสบายดีสบายดี
สบายดีน้องน้อย
ตามนั่นแหละพี่น้องเอ้ยเนาะขอบบุญขอบคุณเด้อ FC บ้านนี้ก็ฝากกับห้องเงินขึ้นแหละพี่น้องเอ้ยเนาะอะสำหรับผู้รักผู้ใหญ่เด้อที่ว่าเข้ามาเบิ่งมาส้มกันเนาะขอบคุญขอบคุณทุกๆคอมเมนต์ทุกๆกำลังใจเด้อพี่น้องเด้อเนาะฝากกดไลค์กดแชร์แล้วก็ข้อมูลการช่วยเหลือติดต่อช่วยเหลือกันทางเฟซทางไลน์คือเก่าเด้อพี่น้องเด้อเนาะทักมาเนาะอ่ะสำบายดีเด้อพี่น้องเด้อสำบายดีสำบายดี